สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถมือสองเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะครับผม พอดีรถมือสองเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับผมเข้ามาเยอะอยู่นะครับ นี่ก็40แรงครับผม สภาพสวยอยู่ครับผม คันนี้ก็40แรงครับผม เข้ามาเยอะอยู่ครับ รุ่นเล็กครับผม อันนี้50แรง เข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆครับผม อันนี้ก็50แรงครับผม เข้ามาใหม่ล็อตนี้ไม่ค่อยโทรมครับผมสภาพดีครับผม นี่เลยอีกคันหนึ่งเป็นรถขุดครับผม รถขุดเข้ามาใหม่ ตัวนี้น่าจะเป็น U35 น่าจะใช่ครับผม ใช่เลยครับ เป็นตัว U35 ครับผมตัวนี้ สภาพ โอเคอยู่ ไม่โทรมเท่าไหร่ครับผม ด้านหลังก็ยัง ไม่เท่าไหร่ครับผม สภาพดีสภาพสวยอยู่ครับผม เข้ามาใหม่ๆ ทางร้านก็จะเอามาล้างครับผม ล้างปกติครับ ล้างฝุ่นล้างโคลนออกครับผม วันนั้นผมถ่าย 85 ไป 85 ยังไม่ได้ล้างนะครับ วันนี้เอามาล้างนะครับผม ล้างเรียบร้อยแล้ว รถเกี่ยวคันนี้รถเกี่ยวยันมาเป็นกระสอบครับขายสด MU55 มือสองครับผม50แรง40แรง MU55 ครับผม B27 ครับมือสอง เครื่องอัดฟางมือสอง เครื่องอัดฟางตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ HB 130ครับผมตัวนี้ เป็นมือสอง MU55 ครับผม MU55 มือสอง ครับผม คันนี้ก็ MU55 ครับผม ฝั่งนู้นก็มีรถนะครับผม เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรนะครับผม หากลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากสอบถามราคารุ่นอื่นๆ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โทร 0610231116 หรือ ID Line 0903309708 นะครับผม เซลล์ต่อนะครับผม แอดมาสอบถามได้ครับผม อยากรู้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างในการออกรถ จะซื้อสดซื้อผ่อนสอบถามได้ครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ